สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาทำการสอนเพิ่มผู้ติดตามหรือว่าเพิ่มยอด ฟอลโล่ นะครับของแพลตฟอร์ม IG นั่นเองนะครับถ้าใครสนใจปั๊มผู้ติดตามเยอะๆนะครับก็ดูผมแล้วไปทำตามกันได้เลยง่ายๆนะครับด้วยการปั๊มด้วยเว็บไซต์ตัวนี้นะครับที่ชื่อว่า smmdollar.com นะครับถ้าใครนะครับพิมพ์ไปมันก็จะเจอเว็บไซต์เนาะหรือว่าถ้าไม่อยากพิมพ์นะครับก็กดลิงก์ด้านล่างมาได้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้เลยพอมาถึงเว็บไซต์นะครับเมื่อกดลิงก์มาปุ๊บก็ให้ทุกคนนะครับมาสมัครใช้งานก่อนเลยนะครับ แล้วก็ให้กรอกชื่อผู้ใช้นะครับอีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับ ทุกคนก็กรอกให้ครบถ้วนนะครับเนาะแล้วก็ติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมตัวนี้เพื่อทำการสมัครใช้งานนั่นเอง แต่ถ้าใครนะครับที่ไม่อยากกรอกนะครับก็ล็อกอินด้วยบัญชี Google ก็ได้นะครับเนาะกดไปเลยแล้วก็ล็อกอินด้วยอีเมลของเรานั่นเองนะครับแล้วกดสมัครใช้งานไปนะครับ แล้วก็ลงชื่อใช้งานได้ตามปกตินะครับ เมื่อสมัครกันเสร็จแล้วเนาะ เราก็ได้เข้าสู่เว็บไซต์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับให้ทุกคนนะครับมาดูที่หัวข้อหมวดหมู่กันเลยนะครับ หัวข้อหมวดหมู่ตัวนี้ก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะครับ สี่แพลตฟอร์มหลักๆจะเป็น Facebook นะครับ TikTok IG แล้วก็ YouTube นะครับ Telegram แล้วก็ Twitter เนาะที่มีให้ใช้งานนะครับ แล้วก็ Shopee เป็น SEO ของ Google ก็มีนะครับ แล้วก็มีแพลตฟอร์มอื่นๆอีกนะครับที่ยังไม่ได้ขึ้นรูปแพลตฟอร์มเนาะทุกคนสามารถเลื่อนอ่านดูได้เลยนะครับ ก็จะมีเขียนบอกอยู่นะว่าเพิ่มอะไรกันได้บ้างเนาะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมก็จะมาในหัวข้อ IG นะครับ แล้วไปที่ผู้ติดตามบริการพิเศษนะครับ แล้วดูตรงบริการ บริการนะครับ เลือก rate ราคาที่ต้องการได้เลยผมจะเป็นตัวแรกไปนะครับ และเจอคำอธิบายนะครับ ก็อ่านกันดีๆด้วยนะครับ เพราะตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนสำคัญเป็นอย่างมากเลยนะครับ ในการสั่งซื้อเนาะก็อ่านกันเลยนะแล้วเจอหัวข้อลิงก์ลิงก์ก็ง่ายๆเลยนะครับ เป็นลิงก์โปรไฟล์นั่นเองนะครับที่มีผู้ติดตามอยู่ที่ 206 คนนะครับทำการก๊อปแล้วไปวางได้เลยลิงก์โปรไฟล์ตัวนี้นะต้องเปิดสาธารณะด้วยนะครับถึงจะปั๊มได้เนาะแล้วเจอหัวข้อจำนวนอันนี้คือจำนวนยอดผู้ติดตามนะครับ ที่ต้องการจะเพิ่มเนาะผมก็เพิ่มไปเลยนะครับ100เนาะค่าใช้จ่ายนะครับ ขึ้นมาให้กดคำว่าส่งอย่างเดียวนะครับ ได้รับคำสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นเท่านี้เราก็แค่รอยอดเพิ่มขึ้นนะครับ หลังจากการสั่งซื้อนะครับ เราสามารถมาดูประวัติได้นะว่าเราซื้ออะไรไปเนาะเลขออเดอร์ตัวนี้นะครับก็สำคัญนะ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนทำการก๊อปไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนใช้นะใช้ยังไงแล้วจะมีหัวข้อลิงก์นะครับแล้วก็มีค่าใช้จ่ายบริการสถานะต่างๆของระบบก็จะเขียนบอกหมดเลยนั่นเองหัวข้อต่อไปนะครับ จะเป็นหัวข้อการเติมเงินนะครับ ก็ในส่วนของการเติมเงินนะครับ ก็จะมีอยู่ 3 ช่องทาง จะเป็นสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับคริปโตแล้วก็ Perfect Money นั่นเองนะครับใน 3 ช่องทางนี้นะครับก็จะมีคำแนะนำอยู่ตรงกลางเนาะก็ทุกคนสามารถดูได้นะครับคำแนะนำเขาให้ทำแบบไหนนะครับ ก็ดูได้เลย ส่วนในของสแกน QR Code นะครับก็ง่ายๆนะครับ ดูตรงยอดเงินนะครับ ตรงนี้แล้วกรอกลงไปนะครับจำนวนไหนนะครับ ที่เราจะเติมเนาะก็กดคำว่าจ่ายได้เลย พอจ่ายเสร็จแล้วนะครับ หน้าต่างสแกน QR Code จะขึ้นมาทันทีนะครับให้ทุกคนทำการสแกนไว้เลยนะครับ เมื่อสแกนแล้วนะครับ ยอดเงินนะครับ ก็จะเด้งเข้าด้านขวาบนตรงนี้ทันทีก็ประมาณ30 วินาทีนะครับ ไม่เกิน1นาทีแน่นอนนะครับ ยอดเงินจะเด้งเข้าเลยเนาะ ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับในการเติมเงินเนาะแล้วก็จะดูต่อไปนะครับในส่วนของคำว่าตั๋วนะครับตั๋วตัวนี้นะครับที่ผมบอกทุกท่านไว้นะครับ ให้กรอบไว้เนาะก็เราก็สามารถเอามาวางไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับ จะเป็นเลขออเดอร์นั่นเองวางไว้แล้วก็ตามด้วยหัวเรื่องนะครับ เราจะมาติดต่อเรื่องอะไรแล้วก็พิมพ์ข้อความไว้ตรงนี้นะครับเนาะแล้วก็พิมพ์ไปนะครับ ว่าจะติดต่อขอเรื่องความเร็วหรือติดต่อเรื่องอะไรนะครับ แล้วกดส่งตัวไปได้เลยเนาะ เดี๋ยวแอดมินเขาจะทำการตอบกลับมานั่นเองนะครับแล้วหัวข้อต่อไปนะครับ จะเป็นหัวข้อบริการทั้งหมดนะครับบริการทั้งหมดตัวนี้นะครับ สามารถดูได้เลย ว่าเราต้องการบริการตัวไหนนะจะเป็นบริการทั้งหมดของในเว็บไซต์นั่นเองนะครับเนาะสำหรับ SMM Dollar นะครับก็จะมีอยู่เราจะมีนะครับเพิ่มยอดไลค์อีโมจิแต่ละราคานะครับ เราก็จะสามารถมาดูได้ที่หน้านี้กับหน้าแรกเลยนะครับที่ทำให้ดูไปนะครับในหัวข้อหมวดหมู่นะครับ เราสามารถกดคำว่าดูนะครับ ตรงนี้แล้วกดสร้างคำสั่งซื้อได้ทันทีนะครับ มันก็จะมาเด้งไปหน้าแรกเนาะ ที่เราสั่งซื้อนั่นเองนะครับ แล้วหัวข้อสุดท้ายนะจะเป็นการแนะนำเพื่อนตัวนี้นะครับ การแนะนำเพื่อนนะครับก็ง่ายๆเลยไม่มีอะไรยากนะครับถ้าเพื่อนคนไหนนะครับที่เราจะแนะนำไปนะครับ สนใจเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามหรือว่าเพิ่มอะไรต่างๆนะครับ เราเอาลิงก์ของเราไปเลยนะครับ คัดลอกลิงก์อย่างนี้นะครับ แล้วก็ส่งให้เพื่อนคนนั้นได้เลยนะครับ กดลิงก์เข้าของเรามาเมื่อไหร่นะครับแล้วก็เติมยอดเข้ามาเนาะเราจะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับอยู่ที่ 3% นะครับในส่วนนั้นเลยนะครับก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูยอดก่อนนะครับ ถ้ายอดยังไม่ขึ้นแบบนี้นะครับให้ทุกคนเห็นก็ลอง refresh ก่อนหนึ่งที ก็มีแถมกันมามากเลยนะครับเนาะก็เป็น 400 เลยนะครับทั้งปั๊มไป100เดียวนะครับเขาก็แถมมาให้ 400 เลยแล้วก็รวดเร็วกันมากๆเลยถ้าใครนะครับสนใจที่ปั๊มผู้ติดตามนะครับปั๊มไลค์หรือว่าปั๊มไลน์นะครับเกี่ยวกับแพลตฟอร์ม IG ก็ใช้โปรแกรมตัวนี้นะครับเว็บไซต์ตัวนี้เนาะช่วยทุกคนได้แน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับด้านล่างเนาะก็ถ้าทุกคนสนใจนะครับกดมาได้เลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ